สวัสดีค่ะ พบกับช่องพระเครื่องมั่งมีนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 135 แล้วนะคะพี่ๆนะ ก็น้องก็มีพระบ้านพระเหมาพระบูชาสวยๆ มาฝากพี่ๆกันอีกเช่นเคยนะคะพี่ๆนะ อยู่ที่รายการแบ่งปันละ 150 บาทค่ะ ส่งฟรีมีจัดเก็บปลายทางนะคะพี่ๆนะ ขอสงวนสิทธิ์สำหรับพี่ๆที่รับจริงเท่านั้นนะคะพี่ๆนะ ก่อนอื่นเลยนะคะพี่ๆขอฝากช่องทางการติดต่อนะคะพี่ๆนะ 0829798837 นะคะพี่ๆนะนี่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะพี่ๆนะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องน้องนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะพี่ๆน้องขอไปเริ่มที่รายการที่ 1 กันเลยค่ะพี่ๆนี่นะคะพี่ๆนะเป็นพระสมเด็จปรกโพนะพี่ๆนะของหลวงพ่อกวยนะคะ อันนี้ก็เป็นเนื้อแบบแดงๆเลยนะพี่ๆนี่นะคะ เป็นงานที่พี่ๆเขาชื่นชอบกันเยอะนะพี่ๆนะ ค่อนข้างตามหาเข้ามานะคะพี่ๆนะค่อนข้างสอบถามเข้ามากันเยอะนะคะพี่ๆนะ รายการนี้นะคะ รายการที่1นะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่2ค่ะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะพี่ๆนะนี่นะคะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆนี่นะคะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะ รายการที่2นะ ไปต่อกันที่รายการที่3ค่ะพี่ๆรายการที่3นะคะพระท่ามะปางนะพี่ๆนะ นี่นะคะ เป็นแบบว่าเนื้อดินเก่าๆเลยนะพี่ๆนะ นี่นะคะ ลองพิจารณากันดูนะ ค่อนข้างเก่าเลยนะคะพี่ๆนะรายการที่3นะ ไปต่อกันที่รายการที่4ค่ะ หลวงพ่อปานนะพี่ๆนะหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ครุฑนะคะพี่ๆนี่นะคะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะ ด้านหลังก็ฝังตะกรุดนะพี่ๆนะ รายการที่4นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่5ค่ะ รายการที่5นะพี่ๆนะ เป็นพระศิวลีของหลวงปู่โตะนะพี่ๆนะ นี่นะคะ เป็นรูๆแบบนี้นะคะพี่นะมันเหมือนตะกรุดนะพี่ๆเป็นพระเนื้อผงนะคะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะ นี่นะคะ รายการที่5นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่6ค่ะพี่ๆเป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆนะ พระสมเด็จวัดระฆังนะพี่ๆนะ เป็นพระเนื้อผงเก่าๆเลยนะคะพี่ ฝากพี่ๆพิจารณากันด้วยนะคะนี่นะ รายการที่6นะ ต่อกันที่รายการที่7ค่ะ เป็นงั่งนะพี่ๆนะ เป็นงั่งตาแดงนะพี่ๆเป็นเนื้อทองเหลืองเก่าๆเลยนะพี่ๆนะ อันนี้ก็เป็นงานตามหานะพี่ๆนะ ค่อนข้างมีสอบถามเข้ามากันเยอะนะคะพี่ๆนะนี่นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 8 ค่ะพี่ๆเป็นเนื้อชินนะพี่นะเป็นพระกำแพงลีลาเนื้อชินนะคะพี่ๆ เก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่นะนี่นะคะต่อกันที่รายการที่ 9 ค่ะเป็นหลวงพ่อไปนะคะพี่ๆนะรายการที่ 9 นะเป็นเนื้อทองเหลืองเก่าๆเลยนะคะพี่ๆนี่นะคะรายการที่ 9 นะ หลวงพ่อไปนะคะไปต่อกันที่รายการที่ 10 ค่ะ 10 นะคะพี่ๆนี่นะคะ เป็นเนื้อทองเหลืองนะพี่ๆพี่ๆลองพิจารณากันดูนะรายการที่ 10 นะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่ 11 ค่ะ 11 ค่ะพี่ๆ11 นะคะพี่ๆนะเป็นนี่นะเป็นหลวงพ่อเงินนะพี่ๆสวยๆเลยนะคะเป็นเนื้อทองเหลืองนะคะพี่ๆนะเลี่ยมอยู่ในกรอบนะคะพี่ๆนะรายการที่ 11 นะคะไปต่อกันที่ 12 ค่ะเป็นพระสังกัจจายนะพี่ๆนะอันนี้ก็เป็นเนื้อทองเหลืองนะคะพี่ๆนะสวยๆเลยนะคะพี่ๆเลี่ยมอยู่ในกรอบนะคะรายการที่ 12 นะ ไปต่อกันที่รายการที่ 13 ค่ะ 13 นะพี่ๆนะ นี่นะคะหลวงพ่อหน่ายนะพี่ๆพี่ๆลองพิจารณากันดูนะรายการที่ 13 นะคะ เป็นเนื้อทองแดงสวยๆเลยนะคะพี่ๆนะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะต่อกันที่ 14 ค่ะ เป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆนะนี่นะคะเลี่ยมกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะคะของหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆฝากพี่ๆพิจารณากันด้วยนะคะเป็นเนื้อผงเก่าๆเลยนะคะพี่ๆนะ 14 นะคะไปต่อกันที่ 15 ค่ะ 15 นะคะพี่นะหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะพี่ๆนะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆนี่นะคะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะ รายการนี้นะคะด้านหลังเป็นสถูปของหลวงพ่อทวดนะพี่ๆนะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะเป็นเหรียญซ้อนกันนะคะพี่นะหลวง ปู่ทวดกับหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆนะสวยๆเลยนะคะรายการที่ 15 นะ ไปต่อที่ 16 ค่ะ 16 นะคะหลวงพ่อพรหมนะพี่ๆหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ๆนะเป็นเนื้อกระไหล่เงินนะคะ นี่นะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะ รายการนี้นะคะพี่ๆรายการที่ 16 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 17 ค่ะ 17 นะคะพี่ๆนะนี่นะคะ นี่นะคะพี่ๆ เป็นหลวงปิดตานะคะ ปิดตานะ หลวงพ่อแก้วนะพี่ๆนะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะ รายการต่อไปรายการที่ 18 ค่ะพี่ๆ18 นะคะพี่นะหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่นกนะพี่ๆนะ เก่าๆแบบนี้เลยพี่ๆด้านหลังมีฝังตะกรุดนะคะพี่ๆนะ เป็นพระเนื้อดินนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ พี่ลองพิจารณากันดูนะ รายการที่ 17 นะคะ18 นะคะ ขออภัยค่ะ ไปต่อกันที่ 19 ค่ะ 19 นะคะพี่ๆนะ เป็นพระสุมกองนะพี่ๆนี่นะคะพี่นะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะ ชื่นชอบถูกใจไงก็รีบจับจองนะคะพี่ๆนะ ซุ้มกอมีลายกระหนกนะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่ 20 นะคะพี่ๆเป็นหลวงพ่อมุ้ยนะ วัดดอนไร่นะคะพี่ๆนะ ด้านหลังนะคะพี่ๆนะ เป็นเหมือนสมเด็จนะคะพี่ๆนี่นะคะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะ เป็นเนื้อทองเหลืองนะคะพี่ๆนะ ต่อกันที่รายการที่ 21 ค่ะ 21 นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะพี่ๆนะ อันนี้ก็เป็นรูปหล่อนะคะ รูปหล่อเก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่นะ รายการที่ 21 นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 22 ค่ะ 22 นะคะพี่ๆนะ เป็นพระรอดนะพี่ๆนี่นะคะพี่ๆนะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะ รายการที่ 22 นะคะ สวยๆเลยนะพี่ๆนะ เรียมมาพร้อมกรอบโลหะเลยนะคะ ไปต่อที่ 23 ค่ะ เป็นพระซุ้มกรนะพี่ๆนะนี่นะคะ นี่นะคะพี่ๆนะ เป็นพระเนื้อดินเก่าๆเลยพี่ๆพี่ๆลองพิจารณากันดูนะ นี่นะคะ มีลายกระหนกด้วยสวยๆเลยนะคะ รายการที่ 23 ไปต่อกันที่ 24 นะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ เป็นเนื้อทองเหลืองเก่าๆเลยนะพี่ๆนะ ฝากพี่ๆพิจารณากันด้วยนะคะ รายการที่ 24 นะ ไปต่อกันที่ 25 ค่ะ เป็นพระพุทธชินราชใบเสมานะพี่ๆเป็นเนื้อชินเก่าๆเลย ฝากพี่ๆพิจารณากันด้วยนะจ๊ะนี่นะ รายการนี้นะคะ ต่อกันที่รายการที่ 26 ค่ะ 26 นะพี่ๆนะ หลวงพ่ออะไรอะน้องไม่แน่ใจพี่ๆนี่นะคะ เป็นหลวงพ่อเกษมนะคะพี่นะ หลวงพ่อเกษมนะคะ นี่นะ เป็นเนื้อทองแดงเก่าๆเลยนะพี่ๆนะ เลี่ยมจับขอบเป็นแบบเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้นะคะพี่ๆนะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะ ต่อกันที่รายการที่ 27 ค่ะ 27 นะคะพี่ๆนะนี่นะคะ เป็นพระศิวลีหลวงปู่โตะนะคะพี่ๆนะ เป็นเหลี่ยมๆแบบนี้เลย เป็นพระเนื้อผงนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะ รายการที่ ไปต่อที่28ค่ะ เป็นพระพุทธนะคะพี่ๆนะ เป็นงานแบบว่าแกะนะพี่ๆนะ เป็นงานแกะเป็นกระดูกหรืองาน้องไม่แน่ใจนะพี่ๆนะ น่าจะเป็นงาพี่ๆนะ งาหรือไม่ก็กระดูกนะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะ รายการนี้นะคะพี่ๆนะ รายการที่28นะคะ ไปต่อกันที่29ค่ะ29นะคะพี่ๆนะ หลวงพ่อกลั่นนะคะพี่นะ เป็นเนื้อกระไหล่เงินนะ นี่นะคะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะ รายการที่29นะ ไปต่อกันที่รายการที่30ค่ะ30นะคะ หลวงปู่สุขนะพี่ๆนะ หลวงพ่อสุข วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ เป็นล็อกเก็ตรูปถ่ายนะพี่ๆนะ เป็นรูปถ่ายแบบนี้นะคะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะ รายการที่30นะคะ ไปต่อกันที่31ค่ะ นี่นะคะพี่ๆนะ เป็นพระนาคปกนะพี่นะ เนื้อทินเก่าๆเลยนะพี่ๆนี่นะคะพี่ๆนะ ลองพิจารณากันดูนะสำหรับรายการนี้นะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่32ค่ะ32นะคะ เป็นหลวงพ่อแดงนะพี่ๆนะ อันนี้ก็เป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่ๆลมดำแบบนี้นะคะพี่ๆนะ สวยๆเลยนะคะ เลี่ยมมาพร้อมกรอบนะคะ รายการที่32นะ ไปต่อกันที่33ค่ะ นี่นะคะ เป็นพระปิดตานะพี่ๆนะ นี่นะคะ ลองพิจารณากันดูนะพี่ๆ พระปิดตานะคะ รายการที่33นะ เป็นเนื้อดินนะคะ ไปต่อที่34ค่ะ เป็นพระเปิดโลกนะพี่ๆนะ นี่นะคะพี่ๆ เป็นเนื้อดินนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะ รายการที่34นะ ต่อกันที่35ค่ะ หลวงพ่อสุดนะคะพี่ๆนะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะคะพี่ๆ นี่นะคะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะ เตรียมกรอบเปิดกรอบหน้ากรอบหลังนะพี่ๆนะ เตรียมเปิดกรอบหน้ากับหลังนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่36ค่ะพี่ๆ36นะคะพี่นะ เป็นพระพุทธชินราชนะพี่ๆนะ นี่นะคะ พิษณุโลกนะพี่ๆเป็นเนื้อทองแดงลมดำนะพี่ๆนะ รายการที่36นะคะ ไปต่อกันที่37ค่ะ37นะพี่ๆนะ ขออนุญาตซูมนะ น้องลืมซูมให้ดูเลย นี่นะคะ ของหลวงปู่เอี่ยมนะพี่ๆนะ นี่นะคะ เป็นเนื้อกระไหล่เงินนะ นี่นะคะพี่ๆนะ รายการที่37นะ ไปต่อกันที่38ค่ะ เป็นพระผงสุพรรณนะคะพี่ๆ นี่นะคะพี่ๆนะ เป็นเนื้อดินเก่าๆเลย เนื้อดินเก่าๆเลยนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ ไปต่อกันที่39ค่ะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่นะจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะ นี่นะคะสวยๆเลยนะพี่ๆนะ เป็นเนื้อทองเหลืองนะคะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะรายการที่39นะไปต่อกันที่40ค่ะ40นะคะปิดตามีลายกระหนกนะพี่ๆนี่นะคะเป็นพระเนื้อดินเก่าๆเลยนะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะ รายการที่40นะคะไปต่อกันที่41ค่ะพี่ๆ41นะคะพี่ๆนะเป็นพระปกโพนะพี่ๆนะอันนี้ก็ค่อนข้างใหญ่เลยนะคะพี่ๆนะ พระปกโพของ หลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆนะนี่นะคะ รอยจานอยู่ด้านหลังนะพี่ๆนะนี่นะคะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะรายการที่41นะไปต่อที่42ค่ะเป็นพระกำแพงลีลานะคะพี่ๆ42นะคะเป็นพระเนื้อดินนะคะ นี่นะพี่ๆนะ รายการนี้นะคะ เก่าๆสวยๆเลย ไปต่อกันที่43ค่ะ43นะเป็นเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมนะคะพี่ๆนะอันนี้ก็เล็กๆจิ๋วๆสวยๆเลยนะคะพี่นะด้านหลังนะคะพี่ๆนี่นะคะเป็นเหรียญกระไหลเงินกระไหลทองนะคะพี่ๆนะเนื้อกระไหลทองนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่44ค่ะ44นะพี่ๆนะ เป็นพระครูธาดานะพี่ๆนะนี่นะคะของวัดบ้านทวนนะพี่ๆน้องไม่แน่ใจว่าชื่อเล่นชื่อว่าอะไรนะพี่ๆนะ เรียกเล่นเรียกย่อๆว่าหลวงพ่ออะไรนะพี่ๆแต่ว่านี่นะคะน้องอ่านตามชื่อจริงนะพี่ๆขออภัยจริงๆนะคะไม่ทราบชื่อ ที่แน่ชัดนะพี่ๆนะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะเป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่นะแล้วก็ลมดำนะคะพี่ๆพี่ลองพิจารณากันดูนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่45ค่ะ เป็นนางกวักนะพี่ๆนะอันนี้เป็นงานะคะ งาแกะสลักนะพี่ๆนะ นี่นะคะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะ หรือไม่แน่ใจว่าเป็นงาหรือเป็นกระดูกอ่ะพี่ๆลองพิจารณากันนะคะรายการที่45นะไปต่อกันที่46ค่ะ46นะคะพี่ๆนะนี่นะคะ พระท่ามะปรางนะพี่ๆนะรายการที่46นะคะพี่ๆนะ นี่นะคะเป็นเนื้อดินเก่าๆเลยนะคะพี่ๆนะ รายการนี้นะคะไปต่อกันที่47ค่ะ47นะคะพี่ๆนะนี่นะคะ เป็นปิดตาหลวงปู่โตะนะคะพี่ๆวัดประดู่ชิมพลีนะคะพี่ๆนะเป็นเนื้อผงคลุกรักเก่าๆเลยนะพี่ๆนะรายการที่47นะไปต่อกันที่48ค่ะเป็นหลวงพ่อแดงนะพี่ๆนะนี่นะคะหลวงพ่อแดงนะ เป็นเหรียญแบบว่าเก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่ๆพี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะนี่นะหลวงพ่อแดงนะรายการที่48นะ ไปต่อกันที่49ค่ะพี่ๆเป็นพระสมเด็จนะคะ เนื้อผงคลุกรักเก่าๆเลยพี่ๆนี่นะคะพี่ๆนะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะ รายการที่49นะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่50ค่ะ เป็นสมเด็จองค์เล็กๆแบบนี้นะพี่ๆนะ นี่นะคะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะ เล็กๆจิ๋วๆแบบนี้เลยนะ เล็กกว่าขนาดเหรียญบาทอีกนะพี่ๆนะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะ เกือบๆนะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่51ค่ะพี่ๆเมื่อสักครู่50นะพี่ๆนะ นี่นะคะ เป็นพระปิดตานะพี่ๆนะ นี่นะคะพี่ๆพี่ๆลองพิจารณากันดูนะ51นะ ไปต่อกันที่52ค่ะ52นะคะ เป็นพระขุนแผนนะพี่ๆนะ เป็นพระเนื้อดินเก่าๆเลยนะคะพี่ๆพี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะ นี่นะ52นะคะ ไปต่อกันที่53ค่ะ53นะพี่ๆนะ53นะพี่ๆเป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ หลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆนะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่ๆเปิดหน้าเปิดหลังนะคะ ไปต่อกันที่54ค่ะ54นะคะ นี่นะ เป็นเนื้อดินเผานะคะพี่ๆนะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆฝากพี่ๆพิจารณากันด้วยนะคะ นี่นะ รายการที่54ไปต่อกันที่55ค่ะ เป็นเหรียญพระพรหมนะพี่ๆนะ นี่นะคะด้านหลังนะคะ สวยๆเลยนะพี่ๆนะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะพี่ๆนี่นะคะ เป็นเนื้อผงเก่าๆเลยนะ รายการที่45นะรายการที่55นะคะ ขออภัยค่ะพี่ๆหากน้องแจ้งรายการผิดนะคะ ไปต่อกันที่56ค่ะพี่ๆ56นะ เป็นหลวงพ่อน้อยนะคะ นี่นะ เป็นเนื้อทองเหลืองนะคะพี่ๆเนื้อทองเหลืองเก่าๆเลยนะคะพี่ๆนะ รายการที่56นะคะ ไปต่อที่57นะคะพี่ๆเป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆนะ พระสมเด็จนะคะนี่นะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะ เนื้อผงเก่าๆเลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่57ค่ะ58นะคะพี่นะ ขออภัยค่ะ เป็นเหรียญเจริญพรหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะพี่ๆเนื้อกระไหล่ทองนะคะ เป็นวัดละหารไร่นะพี่ๆนะ นี่นะคะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะ ไปต่อกันที่รายการที่59ค่ะพี่ๆ59นะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ ลองพิจารณากันดูนะหลวงปู่หลินนะพี่ๆนะ นี่นะคะ ลงยาสวยๆเลย เป็นเนื้อกระไหล่เงินนะคะพี่นะ เนื้อกระไหลเงินนะคะพี่ๆนะรายการที่59นะไปต่อกันที่60ค่ะเป็นพระปิดตานะพระปิดตามีลายกระหนกนะคะพี่นะนี่นะคะของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพลีนะพี่ๆ ไปต่อกันที่รายการที่61ค่ะเป็น พระนาคปกนะพี่นะเป็นเนื้อจินนะคะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะ ไปต่อกันที่รายการที่62ค่ะ62นะพี่ๆนะ นี่นะคะพี่ๆเป็นเนื้อทองแดงนะพี่นะเป็นพระพุทธแบบนี้นะคะพี่ๆนะ เขาเรียกว่าหลวงพ่อธรรมจักรนะพี่ๆนะวัดธรรมามูลจังหวัดชัยนาทนะพี่ๆนะ เรียกว่าหลวงพ่อธรรมจักรนะพี่ๆนี่นะคะเป็นเนื้อทองแดงนะคะพี่นะเก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่นะรายการที่62นะไปต่อกันที่63ค่ะพี่ๆเป็นหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะพี่ๆนะ เป็นเนื้อกระไหล่เงินไม่ใช่เป็นเนื้อทองแดงนะพี่นะนี่นะคะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะ รายการที่63นะไปต่อกันที่64ค่ะ64นะพี่ๆนะเป็นเหมือน เป็นเหรียญหลวงพ่อดำนะพี่ๆนะนี่นะเป็นรูปใบโพแบบนี้นะพี่ๆนะก็เป็นเนื้อทองเหลืองนะพี่ๆรายการนี้นะคะพี่ๆนะรายการที่64นะคะไปต่อกันที่65ค่ะเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะพี่ๆนี่นะคะเป็นเนื้อทองแดงเก่าๆนะคะเลี่ยมมาพร้อมกรอบโลหะนะคะพี่ๆนะแบ่งทุกรายการนะคะพี่ๆนะแบ่งปันอยู่ที่150นะพี่ๆนะไปต่อกันที่รายการที่66นะคะ นี่นะคะพี่ๆนะ เป็นหลวงพ่อเพชรนะคะพี่ๆนะรายการที่66นะคะพี่ๆนี่ก็เป็นเนื้อทองเหลืองนะพี่ๆนะนี่นะคะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะ66นะคะไปต่อกันที่67ค่ะเป็นหลวงพ่อคูณนะพี่ๆนะวัดบ้านไร่นะคะพี่ๆนี่นะคะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะ รายการที่67นะคะพี่ๆนะไปต่อกันที่68ค่ะ68นะคะพี่ๆนะนี่นะคะ เป็นเหมือน ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรอะพี่ๆแต่เป็นเนื้อดินอะ เนื้อดินเก่าๆเลยนะพี่ๆนะพี่ๆลองพิจารณากันดูนะคะรายการที่68นะไปต่อกันที่69ค่ะ69นะพี่ๆนะเป็นพระนางพญานะนี่นะคะเก่าๆเลยนะพี่ๆฝากพี่ๆพิจารณากันด้วยนะคะนี่นะ รายการที่69นะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 70 ค่ะพี่ๆ70 นะคะพี่นะหลวงพ่อกวยนะพี่ๆนะ แล้วด้านหลังนี่ก็เป็นปีกงานะพี่ๆนะเก่าๆเลยนะคะพี่ๆนี่นะคะ รายการที่ 70 รายการสุดท้ายแล้วนะคะพี่ๆนะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ EP ที่ 135 นะคะ แบ่งปันอยู่ที่ 150 บาททุกรายการเลยค่ะพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะพี่ๆนะก็ก่อนปิดคลิปนะคะพี่ๆขออนุญาตฝาก ช่องทางการติดต่อนะคะพี่ๆนะขออนุญาตนะคะนี่นะ ขออนุญาตซูมออกนะคะ 082-979-8837 นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะพี่ๆนะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องน้องนะคะพี่ๆ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องน้องนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ ฝากกันด้วยนะคะพี่นะน้องจะมีโปรโมชั่นมาให้พี่ๆรับชมกันอยู่เรื่อยๆนะคะพี่ๆนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะพี่ๆเพื่อไม่ให้พลาดคลิปนะคะ สำหรับ EP นี้นะคะ น้องพูดผิดยังไงน้องต้องขออภัยพี่ๆกันด้วยนะคะ ก็ต้องลาไปก่อนนะคะพี่ๆนะพบกันใหม่ EP ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ